การขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดี มีความสุข ลงสู่ห้องเรียน เรียนดี มีความสุข โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 4 นายสุวัฒน์ วงศ์หมั่น ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง 1 ชื่อกิจกรรม การประเมินพัฒนาการของผู้เรียนปฐมวัย ประเด็นที่ 3 การปรับหลักสูตร และการประเมินพัฒนาการของผู้เรียนปฐมวัย 2 วัตถุประสงค์ เพื่อประเมินพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจสังคม และสติปัญญา ของนักเรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ปีการศึกษา 2567 3 กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 4 วิธีการดำเนินงาน 1. ผู้บริหารสถานศึกษาอำนวยความสะดวกให้กับคณะกรรมการประเมินพัฒนาการในระหว่างการประเมิน 2. ครูผู้สอนศึกษาชุดกิจกรรมการจัดประสบการณ์ เตรียมสื่อวัสดุอุปกรณ์ และจัดประสบการณ์ตามตารางในแต่ละชุดกิจกรรม เป็นเวลา 2 วัน และมีส่วนร่วมในการให้รายละเอียดของพฤติกรรมและความสามารถของนักเรียนกลุ่มตัวอย่างบางสภาพที่พึงประสงค์ ที่เป็นพฤติกรรมต่อเนื่องของนักเรียน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่สอดคล้องกับสภาพจริงมากที่สุด 5. ผลการดำเนินงานต่อความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 ร้อยละ 100 ประเมินพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจสังคม และสติปัญญา ของนักเรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ปีการศึกษา 2567 เชิงคุณภาพ การประเมินพัฒนาการนักเรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ปีการศึกษา 2567 เป็นการประเมินพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน คือ ด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจสังคม และสติปัญญา ตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ในหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย การขับเคลื่อนน